ก่อนหยอดนะทาเนยก่อนรอบหนึ่งบางๆอย่างนี้ หลังจากที่เช็คความร้อนได้ที่แล้วนะ โบราณเนี่ยคือความร้อนไม่ต้องพิถีพิถันแค่ร้อนพอประมาณหยอดได้เลยเห็นไหม นี่พอแค่นี้เห็นไหม เงาเงาบางๆแค่นี้พอเห็นไหม พอเสร็จแล้วปั๊บทีนี้ เราก็จะมาหยอดกัน เหมือนเดิมนะ ทุกครั้ง จับกลางมุมนี้ มุมนี้นะมุมนี้ถ้ามุมนี้เนี่ยมันจะหยอดไปหัดมือ จับมุมนี้มันหยอดหัดมือเห็นไหมและก่อนหยอด คนด้วย คนแป้งด้วยแป้งนอนก้น อันนี้หยอดแบบธรรมดานะแบบโบราณโบราณนะวิธีหยอดก็คือดู แค่นี้พอไหม หยอดแป้ง1/4แค่นี้เห็นไหม อย่าให้เต็มจนล้นนะแค่นี้พอไหม เหลือเนื้อที่ไว้นิดนึง เอาไว้หยอดหน้ากะทิ เห็นไหมแค่นี้พอ เห็นไหม หยอดทีแถวนี้นะอย่าสลับไปสลับมาเดี๋ยวจะงง เห็นไหมหยอดลงไปแล้วก็ปึ๊บ ปึ๊บขึ้นเห็นไหม ปึ๊บ เห็นไหม พอเสร็จแล้วปุ๊บทีนี้เราก็จะมาหยอดหน้ากะทิตามทันที ที่ก็เขย่าเหมือนกันเขย่า แล้วก็หยอดลงไปนะ ให้เต็ม เห็นไหม หยอดให้เต็มพอดีปุ๊บบีบปล่อยบีบปล่อยบีบปล่อยอย่างนี้ ปุ๊บเห็นไหม ให้เต็มพอดีพอดีเลยอย่างนี้เลย นี่เลยเห็นไหม อย่าให้ล้นนะให้เต็มพอดีไหมเต็มแค่นี้พอเสร็จแล้วปั๊บทีนี้เราก็ใส่หน้าท็อปปิ้งได้เลย หน้าท็อปปิ้งมีอะไรบ้างก็มี ข้าวโพดต้นหอม ฟักทองใส่ได้เลยนะหลังจากใส่ได้เลย อยากกินหน้าอะไร ต้นหอมไหม ต้นหอมต้นหอมแค่นี้ เห็นนะหยอดหน้าเสร็จปุ๊บใส่ตามทันทีเลยเห็นไหมต้นหอมก่อน แค่นี้พอนะไม่ต้องเยอะ ถ้าเยอะเนี่ยมันจะฉุนแค่นี้พอ เห็นไหม แค่นี้เห็นไหม ทีแถวอย่างนี้นะเห็นไหมถ้าทีแถวอย่างเงี้ยมันจะได้คู่ อย่าสลับไปสลับมาเดี๋ยวพกมาได้คู่หรือจะใส่ทั้งหมดเลยก็ได้ต้นหอมนะ พอเสร็จปุ๊บตรงกลางอะไรดีข้าวโพดกันเนาะ ข้าวโพดแค่นี้พอ เห็นไหมแค่นี้ เห็นไหมแค่นี้พอ แค่นี้มันจะพอดีคำพอดีพอดีเห็นไหม อย่างนี้เลย พอเสร็จแล้วนะ พอเสร็จแล้วทีนี้เราก็ปิดฝาแค่นี้